Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเจ้าตัวเกม The Legend of Zelda Tears of Kingdom นะ เป็นเกมแนวแอคชั่นผจญภัยนะครับ จากทาง Nintendo Switch นะ อันนี้เป็นเกม Exclusive นะ เราจะมาลองเล่นในปี 2024 นี้กันเป็นยังไงบ้างนะทุกชมนะ อ่ะ อันนี้ผมซื้อแบบแผ่นมานะครับ ข้อดีของการซื้อแบบแผ่นนะครับหนึ่งเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นสายสะสมนะนี่เก็บสะสมได้นะสองนะครับสำหรับใครที่แบบว่าเล่นเบื่อง่ายนะ ต้องการที่จะขายนะทุกชมนะ อันนี้ก็ขายได้นะครับ แล้วก็เอาแผ่นไปต่อ เอาเงินไปต่อยอดแผ่นอื่นนะสามนะท่านผู้ชมนะเสียบตลับปุ๊บเล่นได้ปั๊บเลยไม่เปลืองพื้นที่ลงในเจ้าตัวเครื่องเลยนะท่านผู้ชมนะอันนี้ก็เป็นข้อดีนะ อันนี้เป็นเกมเล่นได้คนเดียวนะครับ เป็นเกมแนวแบบว่าแอคชั่นผจญภัย เป็นเกม Game of the Year เลยก็ว่าได้นะท่านผู้ชมนะเนาะ มาคนดูเราจะมาเล่นเจ้าตัวเกม นี้กันเลยนะเอ้ย Game of the Year หรือเปล่านี่ผมไม่ชัวร์นะท่านผู้ชมนะเออนะครับอ่ะมาเราจะมาเล่นเจ้าตัวเกมนี้บนเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch OLED หรือว่า OLED นั่นเองนะท่านผู้ชมนะอันนี้เป็นเครื่องเล่นเกมพกพาขนาดใหญ่นะขนาดหน้าจอนี่7นิ้วนะครับความละเอียดเป็น 720p นะครับ HD นะครับแล้วก็จอนี่เป็น O แบบ OLED นะท่านผู้ชมนะสามารถถอดต่อจอยได้ถึง 4 จอยนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ต่อจอได้นะฮะออกจอคอมพิวเตอร์หรือว่าทีวีได้นะท่านผู้ชมนะตัวนี้เนาะแบตเตอรี่เนี่ย 4,300 มิลลิแอมนะเล่นได้นานสูงสุด4ถึง5ถึง9ชั่วโมงเลยนะท่านผู้ชมนะตัวนี้นะครับ แล้วก็ จุดชาร์จเป็นแบบ Type C นะ สามารถใส่ micro SD card ได้สูงสุดถึง2เทราไบต์แต่ตัวเครื่องเขาให้มาอยู่แล้วนะครับ เป็น ROM 64 กิกเนาะROM 64 กิกเนี่ยคิดว่าไม่น่าพอนะท่านผู้ชมนะแต่ว่าเราซื้อ micro SD card เสริมได้นะลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปสำหรับไอ้ micro SD card นะ ตัวเครื่องนี้นะครับราคาประมาณ 10,000 บาทนะท่านผู้ชมนะ10,000 บาทนะมือ1ศูนย์แท้ประกันศูนย์นะครับ1ปีนะแล้วก็มือ 2 อยู่ที่ราคาประมาณ 7-8,000 บาทนะท่านผู้ชมนะเออไปซื้อกันมาได้นะครับลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะทั้งในส่วนของตัวแผ่นแล้วก็ตัวเครื่องเลย มาเราจะมาเล่นกันเลยนะครับเกมนี้เนี่ยรันได้ประมาณ 30 เฟรมนะนี่ผมบอกไว้ก่อนนะครับ เย้อันนี้เรากำลังจะไปทำภารกิจพอดีเลยนะท่านผู้ชมนะ very good วิ่งรูทไปดูก่อนนี้มีอะไรอยู่แถวนี้เปล่า เย้ ที่จริงอะผมควรทำแบบรถล่อนไว้อะไรพวกนี้นะท่านผู้ชมนะ ไว้แบบไป เดินทางไปยังจุดต่อไปนะครับ อันนี้ผมกำลังจะเดินทางไปยังจุดต่อไปนะครับ เวลิกเอ้ย อะไรอะ เฮ้ย มันมีตัวอะไรอยู่ตรงนู้นนะคนดูนะแป๊บนึง ผมย่องก่อน มีไอ้เจ้าตัวยักษ์ตัวนี้ขวางทางอยู่นะครับ ผมว่าถ้าผมลอยลงไปเนี่ยไม่น่ารอดนะท่านผู้ชมนะ ยกเว้นตั้งแต่ว่าผมจะไปไต่ หรือไม่งั้นก็ ค่อยย่องไปได้ไหมวะ <laughs> เอ้ย เก็บของซะหน่อยแล้วกันนะ ย่องมาเบาได้มันผ่านไปได้อยู่ถ้าย่องมาเบานะ เย้โอ้ได้ของเต็มเลยคนดู ไม่ให้มันได้ยินนะครับ เบาๆเบาๆเพื่อน ผมว่าจะได้สู้กับมันอีกคงจะยากเอาการอยู่นะ นี่มันจะมีเกตแบบเสียงฟังอยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่เสียงดังนะเวลาเราเดินผ่านมันนะ What the heck เอาว่ะ ค่อยๆเดินค่อยๆเดินเพื่อน เฮ้ยเก็บของแถวนี้ก่อนนะครับ ไปเลยครับไปเลยครับ โอเค <laughs> โคตรเงียบอ่ะคนดูผมบอกเลย ไป ไปเลยเด้อที่จริงเราจะสู้กับพวกมันก็ได้นะแต่ผมไม่เอาดีกว่านะไม่เสี่ยงนะ คุณผู้ชมนะ ฟับ นี่เรากันโล่งกันโล่ได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ เฮ้ยหมาป่าว่ะ มันกัดเราไหมว่าคนดูหมาป่าตัวนี้ อ๋อ น่าจะกัดนะคนดูนะลูกอ้าว อะไรวะ มีอะไรตรงนั้นน่ะ Discovery นี่สำรวจนะท่านผู้ชมนะ เอาวะเฮ้ย เจอกับคนในเนี่ยนะคนดูนะ ไม่เอาดีกว่าผมไม่ยุ่ง จะไปทำ quest สักหน่อยนะเจอกันลุง มันมีม้าอยู่หรือเปล่าวะมีใครรู้วิธีหาม้าบ้างนะคนดูแล้วบอกผมหน่อยเด้อในเกมนี้คอมเมนต์มาได้นะครับ <laughs> ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งหรอกครับเกมอ่ะไม่ได้เก่งทุกอย่างนะครับท่านผู้ชมนะคนเราอ่ะนะครับผมบอกก่อนเลย เฮ้ย ลิงกันเลย นี่แน่ โอ้เนื้อโอเค เนื้อดิบของนกนะท่านผู้ชมนะ รอเบิร์ดโอ้ของแถวนี้มีแต่แหลมๆนะเนี่ยดูจากทรงเนี่ยดูดิ เย่ เอาว่ะแถวนี้โอ้โหเฮ้ยนั่นไงม้านี่ม้าอยู่นู่นน่ะคนดูนะมาเจอม้าแล้วคนดูโอ้โหเอาว่ะเอาว่ะโคตรหล่อโคตรเท่โคตรตรึงอ่ะคนดูดูดิ very nice bro เฮ้ยลองไปดูม้าก่อนนะครับคนดูนะ มันมีวิธีจับม้าเปล่าวะ ย่องไปก่อน เราจับม้าได้ไหมคนดูนะ เดินย่องมานะครับ <laughs> ไปคุยกับม้าใกล้ๆได้ไหมวะคนดู เอาวะเอาวะเงียบกริบเงียบกริบ นี่จับเลย สวย อะไรวะคนดู ใจเย็นเพื่อน โอ้ได้มาแล้วเว้ยโอ้โห เนี่ยครับท่านผู้ชมนะโอ้เผื่อไปจับม้าได้ว่ะแล่มเลยม้านะครับท่านผู้ชมนะ ใจเย็นๆพวกใจเย็นๆต้องย่องๆเอานะท่านผู้ชมนะเมื่อกี้ โอเคอู้เราได้ม้าแล้วว่ะอ้าวไปเลยดิ อ๋อบูทได้2ครั้งนะครับคนดูนะ อันนี้มันเป็นพื้นที่ไหนคนดู Very good ครับบอกเลย จับม้าตึงๆนี่ จับม้ามาแล้วนะฮะคนดู เฮ้ย ไปเดินไปก่อน มันจะมีบอกนะ Reset Camera อ๋อ ZL เหรอ โอเคจอดจอดจอดเพื่อน เราลงยังไงวะ ลงยังไงวะคนดู โอเคกด B ลงมา เรามาเปิดจุดบาร์ตรงนี้ไว้ก่อนดีกว่านะคนดูนะ Very good skip เลยครับแต่ผมไม่เข้าไปนะท่านผู้ชมนะในนี้ มันก็ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ ครับโอ้ขึ้นมานี่ง่ายกว่านะผมว่านะ Go ไปไป เอาดิเอาดิยังรอยังตรึงยังรอยังตรึงคนดู อุ้ย อันนี้มันทางสันเขาหรือตก ไป yeah อีกไกลไหมวะคนดูผมดูแมปก่อนนะ น่าจะไม่ไกลมากนะครับคนดู ไป บูไปก่อนนะครับคนดู นี่ ม้ามันก็จะมี reload ของมันอยู่นะท่านผู้ชมนะ โอ้เดินไปอีกไกลเลยเนี่ยจุดนู้นหรือเปล่าวะคนดู เฮ้ยเจอกับพวกชนเผ่าตรงนี้ว่ะ ต้องหยุดลงบวกซะแล้วล่ะ เจ้าม้าอยู่ตรงนี้นะ เย่ เจอคุณแน่ยิงไปก่อนเลยนัดหนึ่ง ยิงไปก่อนเลยนัดหนึ่ง มาดิมาดิมาดิสับเลย สับอุ้ย สับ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  สับสับ ไปเลยจ้าโดดขึ้นไปด้านบนนะฮะท่านผู้ชมนะ สับเลย โดดครับ ยิงธนูอัดเลยนะคนดูนะอุ้ย ดาบเกือบแตกนะเมื่อกี้นี่คนดู สวยเก็บของกันนะครับอันนี้มันใบอะไรวะอ๋อกระดูกเอาไว้ทำ เอาอาวุธนะท่านผู้ชมนะดูจากทรงแล้วเนี่ย ไป ไป ดอกขนุนเราเก็บมาคืนนะท่านผู้ชมนะ เมื่อกี้เรายิงวืดนะฮะ ขึ้นม้าเราก่อนดีกว่า ปั๊บไปดีกว่า โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้าตัวเกม The Legend of Zelda นะครับ Tears of Kingdom นะท่านผู้ชมนะก็ถือว่าเล่นได้นะท่านผู้ชมนะในเกมนี้นะก็ลิงก์ซื้อแผ่นอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปส่วนลิงก์ซื้อเครื่องก็อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเช่นเดียวกันนะครับไปซื้อกันมาได้นะสำหรับวันนี้พี่โค้กขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า